สวัสดีครับ นี่คือ Application การประมาณราคาก่อสร้างนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ 2 แล้วนะครับ นะ พัฒนาโดยอาจารย์คงกระพัน ไชยศิรินะครับแผนกวิชาช่างก่อสร้างวิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์นะครับ อันนี้เป็นแอปทดสอบการใช้นะวิธีการใช้แอปตัวนี้ยังไม่ได้โหลดลง Play Store นะครับ Google Play นะครับ ยังไม่โหลดใช้เป็นทางการนะครับ เดี๋ยวขอทดสอบอีกสักระยะหนึ่งนะครับ หาข้อผิดพลาด ในตัวของ Application ชั้นนี้นะครับ แก้ไขเสร็จสมบูรณ์จะลงให้ใช้นะไม่เกิน เดือนนี้นะครับไม่เกินเดือนนี้นะฮะ ก็ดูไปทีละ Application ก็ทีละเมนูก็ได้นะครับ มีงานโครงสร้างนะครับก็มีงานฐานรากนะครับ เดี๋ยวจะ test ให้ดูสักงานหนึ่งนะครับ งานฐานรากก็จะมี 2 แบบนะครับ แบบมีรัดรอบกับไม่มีรัดรอบนะครับ นะแล้วก็ป้อนนะครับ เข้าไป1นะครับ ความกว้างความยาว1นะครับ ความหนาก็ 0.2 นะครับ นะ ความหนาก็ 0.1 นะครับคอนกรีตหยาบทรายหยาบ 0.1 นะครับจำนวนฐานรากก็2นะครับ ระยะห่างก็ 0.15 นะครับ ของเหล็กเสริมนะครับอันนี้ก็ 0.15 นะ ก็เท่ากับนะครับ มันก็จะมีปริมาณวัสดุออกมาเลย นะครับ ตามนี้นะครับ มาดูอีกเมนูหนึ่งนะครับ แปลงหน่วยโฉนดนะครับ อันนี้ง่ายนะครับ ตัวนี้ก็อยากรู้ว่าที่ดินเรากี่ตารางเมตรนะครับ2 ไร่ 1 งานนะครับ50 ตารางวานะครับแล้วก็เท่ากับนะแต่ถ้าไม่มีงานทำยังไงครับ ก็ป้อนเลข0เข้าไปครับ เท่ากับเห็นไหมฮะเขาจะเป็นตารางเมตรออกมาเลย นะครับอันนี้ง่ายสำหรับบุคคลที่อยากรู้ว่าเอ๊ะที่ดินเรากี่ตารางเมตร เรารู้เป็นไร่เป็นไรแล้วนะครับ ในโฉนดเรามีบอกอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็งานถาปัดดูสักงานหนึ่งก็ได้ครับ ดูงานปูกระเบื้องนะครับ แล้วก็3 คูณ 4นะครับสำหรับคนด้วยใช้มีกี่พื้นมีพื้นหนึ่งอยากปูห้องนี้พื้นเดียว ใช้วัสดุอะไรบ้างนะครับ ก็จะออกมานะครับ กระเบื้องผมใส่หลายขนาดนะครับ60 คูณ 60ใช้กี่แผ่น30 คูณ 60ใช้กี่แผ่น แล้วก็30 คูณ 30ใช้กี่แผ่นนะครับโอเค test ประมาณนี้ก่อนนะครับ งานลามิเนตก็มีนะครับ งานปูลามิเนตก็มีลวดลายให้ปูนะครับ ก็ขอ จบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะทดสอบดูใหม่ โอเคครับ